สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกครั้งใน อี พี สอง รั้วบ้านนะคะ ต่อจาก อี พี หนึ่ง ก็ให้ดูภาพคร่าวๆไปแล้วนะคะว่าเราได้ทำอะไรมาบ้าง ตอนนี้ก็เริ่มรั้วเราลงเข็มนะคะ แล้วก็ทำการทรุด การดินถล่ม เพราะว่าพื้นที่ถมสูงกว่าบริเวณใกล้เคียงเล็กน้อยนะคะ รอบๆที่ก็จะด้านตะวันออกมีทุ่งนานะคะ ก็จะมีสีเขียว แล้วก็เปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นสวนกล้วย ด้านหนึ่งเป็นบ้านพี่สาวนะคะ ก็จะเป็นบ้านที่อบอุ่น มีญาติพี่น้องอยู่รอบรอบรอบชอบธรรมชาติที่นี่มากค่ะ ก็ดูความก้าวหน้าของการทำรั้วหรือคันกันดินนะคะ จากภาพนี้ก็จะเห็นว่าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ เหลือบางส่วนอีกเล็กน้อย สีฟ้านี่คือครอบเหล็กนะครับ แล้วก็วางแผนว่าอาจจะใส่โซลาร์เซลล์เพื่อเพิ่มแสงสว่างในตอนกลางคืน หรือเผื่ออนาคตจะต้องมีการต่อเติมต่างๆ ก็เลยเผื่อเหล็กไว้ ใส่เสาครอบป้องกันอุบัติเหตุ แล้วก็เอาไว้ค้ำยันสำหรับผู้สูงวัยเวลาเดิน เอาไว้จับ และก้าวขึ้นไปข้างบนซึ่งมันจะสูงกว่าพื้นที่ด้านข้างนะคะ ก็ถ้าชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็จะพบกับ อี พี ต่อๆไปในเรื่องของการสร้างบ้านหลังน้อย บ้านน้อยสุขใจ ก็คอยดูผลงานนะคะ ดูชื่นชม